ในปี 69 นะคะ ชาวกันและชาวมิถุนก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับความเปลี่ยนแปลงจากดาวพฤหัสที่มีการโคจรแบบก้าวกระโดดนะคะสำหรับชาวกันจะเกิดจุดเปลี่ยนในช่วงใดรับฟังต่อจากนี้ได้เลยส่วนชาวมิถุนรับฟังเรื่องจุดเปลี่ยนของดวงชะตาในนาทีที่ 6.30 เป็นต้นไป เริ่มต้นที่ชาวกันนะคะในปี 69 นะถือว่าดาวพฤหัสของชาวกันมีการโคจร 2 จังหวะนะคะช่วงแรกก็จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นความหมายทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาสินทรัพย์ต่างๆนะคะก็โคจรมามีกำลังไม่ค่อยเสถียรอยู่ในภพเรือนกัมมะนะคะโดยส่งผลให้ชาวกันในช่วงตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมนะเป็นช่วงที่หลายสิ่งก็จะดูพึ่งพาไม่ค่อยได้นะอยู่ๆก็เกิดความไม่แน่นอนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวนะคะคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์การค้าก็พอได้นะเรียกว่าดาวพฤหัสมีกำลังที่เรียกว่าเป็นประคือไม่แน่นอนนะบางอย่างจึงรู้สึกว่าชีวิตการงานไม่ค่อยมั่นคงนะคะดาวพฤหัสยังเป็นตัวแทนเรื่องของการมีผู้อุปถัมภ์การเซ็นสัญญาการจับมือด้วยนะเมื่อเขาเป็นประก็คือหมายถึงการที่มีตัวช่วยในระยะนี้ของชาวกันก็จะเป็นไปแบบไม่ค่อยมั่นคงนะคะหวังสิ่งใดไว้ในระยะนี้ก็อาจจะคลาดเคลื่อนเลื่อนๆไปได้เนื่องจากดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบดังนั้นก็ส่งผลกับชีวิตของชาวกันที่ดาวพฤหัสมีกำลังอ่อนไม่ค่อยเสถียรนะคะนอกจากนี้เป็นความหมายเรื่องเรียนเรื่องศึกษาเรื่องหน่วยงานองค์กรกฎเกณฑ์ต่างๆความดีงามความยุติธรรมนะคะก็มีกำลังอ่อนลงด้วยชาวกันในช่วงมกราถึงพฤษภาคมก็จึงมีเหตุเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาที่ไม่ค่อยเข้มข้นนะบางครั้งจะมีลักษณะวอกแวกง่ายนะคะสมาธิไม่ค่อยจดจ่อนะหรือแม้แต่หยิบจับทำสิ่งใดคุณงามความดีไม่ค่อยปรากฏนะเนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ในมาตรฐานที่ไม่เสถียรนะคะจุดเปลี่ยนของชาวกันนะคะก็คือช่วง 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสกลับมามีกำลังเรียกว่ามหาอุดนะคะในภพเรือนลาภะด้วย ดาวพฤหัสของชาวกันอย่างที่บอกความหมายก็คือเรื่องครอบครัวเรื่องผู้อุปถัมภ์ดังนั้นชีวิตก็จะก่อเกิดตัวช่วยขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผลงานที่พยายามหรือสั่งสมมาได้ รับความโดดเด่นในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปชีวิตต้องอดทนจนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสโคจรมีกำลังแรงนะเนื่องจากไปโดดเด่นอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะส่งผลกับเรื่องราวชีวิตครอบครัวนะอยู่ๆก็มีวาสนาชะตาดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นโอกาสเชิงสินทรัพย์นะคะหากอยากจะได้สินทรัพย์นะคะมีแผนเรื่องที่ดินเรื่องสินทรัพย์บ้านรถต่างๆมีแนวโน้มเกิดตัวช่วยแบบกำลังแรงได้นะในช่วงพฤษภาคมไปนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงการที่บทบาทของคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะคะมาในบทบาทเกื้อหนุนเพราะว่ามาอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าลาภผลแถมยังมีกำลังแรงในรอบ 12 ปีด้วยในช่วงแรกๆของปีนะคะก็อาจจะรู้สึกท้อถอยบ้างหรือบางทีก็เบื่อหน่ายกับสิ่งที่ต้องแบกรับนะคะอย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนชีวิตของชาวกันก็มีอยู่ในปี 69 นี้แหละก็ถือว่าเป็นแนวทางทางดวงดาวเกิดขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องราวต่อมานะก็คือดาวเสาร์ที่โคจรเปลี่ยนภพเรือนนะคะในช่วงกุมภาพันธ์ดาวเสาร์จะโคจรมาเล็งลัคนาชาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดาวเสาร์ทำหน้าที่จากภพเรือนก็คือเรื่องปุตตะนะก็คือเรื่อง บุตรหลานบริวารนะคะภาระเลี้ยงดูหรือแม้แต่การมีภาระผูกพันบางอย่างได้เป็นเรื่องการริเริ่มบุกเบิกสิ่งใหม่หรือแม้แต่เรื่องความหวังต่างๆของชาวกัน ดาวเสาร์จะสัมพันธ์ตัวตนก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะส่งกำลังถึงชาวกันในเรื่องความจริงจังนะคะความสม่ำเสมอการแบกรับบางสิ่งที่เป็นลักษณะยาวนานดังนั้นอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะอยู่เป็นหลักปีนะส่งผลให้ชาวกันจะมีภาระรับผิดชอบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชิงก้าวหน้าได้บางทีมันเป็นเรื่องอนาคตบุตรหลานที่เราแบกรับอยู่นะคะบางท่านอยู่ใกล้ชิดเด็กๆทำงานในกลุ่มเยาวชนนะก็จะมีงานมาให้ทำสม่ำเสมอนะคะต้องระวังเรื่องของอาการเครียดหรืออยู่ในสภาวะจริงจังง่ายนะเนื่องจากดาวเสาร์เล็งก็ทำให้เราเครียดง่ายวิตกกังวลนะคะหรือแม้แต่มีเหตุให้เราเครียดอยู่บ่อยๆด้วยเรื่องของคนอื่นนะเพราะเขาอยู่ในฝั่งตรงข้ามนะคะดังนั้นบางทีเจอคนแปลกๆนะคะคู่กรณียากๆหรือแม้แต่คนเพี้ยนๆก็ทำให้ชาวกันมักมีตัวกระตุ้นนี้จากเรื่องคนรอบตัวได้เป็นปีที่ชาวกันนะคะมีภารกิจอยากริเริ่มอะไรบางอย่างได้นะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับอนาคตบุตรหลานนะคะวางแผนสิ่งใดไว้ถือว่าจะเป็นช่วงที่ต้องลงมือทำนะคะหรือแม้แต่เรื่องความจริงจังในภาระหน้าที่เพราะว่าดาวเสาร์ก็อาจจะหมายถึงสินทรัพย์ก็ได้นะคะในเชิงที่ดินเลือกสวนไร่นานะคะอยากลงทุนระยะยาวหรือคิดอ่านในเชิงอยากให้ชีวิตมั่นคงดังนั้นมันก็จึงเป็นช่วงเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะคะโอกาสของชาวกันก็มีมาเสริมดังนั้นก็เป็นปีที่การคิดอ่านวางแผนลงทุนมีโอกาสสำเร็จได้ดาวราหูนะคะเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งนะในปี69นะคะที่มีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะและเขาเป็นเจ้าเรือนอรินะอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคนะคะหรือว่าหนี้สินก็ได้เมื่อเขาเป็นเกษตราธิบดีชีวิตของชาวกันเนี่ยจะมีเหตุให้ต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นการรับบทบาทเชิงการงานนะคะอยู่กับการพลิกแพลงดัดแปลงนะหรือแม้แต่มีภาระหนี้สินที่ต้องแบกรับในช่วงนี้ได้เช่นกันเป็นช่วงที่ระวังเรื่องศัตรูคู่แข่งนะคะเนื่องจากดาวเสาร์อย่างที่บอกบางทีเราจะได้รับแรงกระตุ้นจากคนรอบตัวนะบางทีก็เป็นเรื่องความกดดันนะคะบางครั้งหมายถึงศัตรูคู่แข่งที่มีมาในรูปแบบคู่แข่งทางการค้านะบางทีก็เป็นเรื่องของคนอยู่ๆก็ไม่ชอบหน้าหรือบางครั้งก็หมายถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่คาดเดาไม่ได้นะเพราะราหูบางครั้งก็เกิดขึ้นแบบมาไวไปไวนะคะการแบกรับภาระเชิงความจำเป็นหลีกเลี่ยงยากได้เช่นกันนะเช่นงานการก็ไปทำช่วงกลางคืนนะคะหรือแม้แต่มีภารกิจอดหลับอดนอนมากกว่าในช่วงปีอื่นๆหรือบางท่านนะคะใช้ชีวิตสวนทางสวนเวลาเนื่องจากไปอยู่ต่างชาตินะเรียกว่าเป็นจังหวะการปรับตัวครั้งใหญ่ของชาวกันก็ได้เพราะราหูก็จะมีความเป็นเกษตรคือความเสถียรไปจนถึงปลายปีชาวกันดูแลตนเองนะคะในเรื่องต่างๆรวมถึงสุขภาพในช่วงมกราคมถึงพฤษภาคมนะคะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสอ่อนแรงนะหลังจากนั้นหลายสิ่งจะถูกคลี่คลายได้รับตัวช่วยเมื่อดาวพฤหัสย้าย 31 พฤษภาคมปี 69 จึงเป็นปีที่ชีวิตของชาวกันมีจังหวะก้าวกระโดดโชคดีทุกท่านกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวมิถุนนะคะในปี 69 นะถือว่าเป็นปีที่ดาวพฤหัสจะถอยหลังกลับมาทับลัคนาชาวมิถุนนะคะโดยส่งผลในช่วงมกราคมถึงพฤษภาคมนะที่ดาวพฤหัสมีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องภารกิจหน้าที่การงานนะคะรวมทั้งเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาดาวพฤหัสจะมีกำลังทางดวงดาวที่เรียกว่าเป็นประนะคะและที่สำคัญก็คือเดินโคจรผิดปกติในช่วงระยะหนึ่งด้วยนะทำให้ชาวมิถุนจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสในช่วงแรกๆของปีนะคะโดยเป็นความหมายเรื่องความไม่แน่นอนเชิงการงานได้นะคะดาวพฤหัสจะเป็นเรื่องราวการแบกรับนะหรือแม้แต่หลายอย่างที่หวังจะให้เป็นที่พึ่งนะคะในระยะนี้ก็อาจจะอยู่ในสภาวะไม่ค่อยเสถียรมั่นคงนะเช่นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการงานมีเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบบางอย่างนะที่ทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยต้องปรับตัว นอกจากนี้นะคะการแบกรับภาระงานคนอื่นนะคะหรือแม้แต่คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนก็จะมีมาแบบระยะสั้นนะบางอย่างจะรู้สึกว่ามาไวไปไวไม่รู้สึกถึงความมั่นคงนักเนื่องจากดาวพฤหัสมีความผิดปกตินะคะชีวิตของชาวมิถุนจะถือว่ามีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นแบบก้าวกระโดดนะเมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายวันที่ 31 พฤษภาคมเข้าสู่ภพเรือนการเงินด้วยมาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุดนะคะเป็นความแตกต่างของดาวการงานของชาวมิถุนที่เด่นชัดนะจากเดิมที่ไม่ค่อยแน่นอนและผิดปกติก็กลายเป็นมหาอุดนะคะดังนั้นเรื่องงานการของชาวมิถุนมีแนวโน้มโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะโดยเฉพาะช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปในความโดดเด่นนี้นะคะก็รวมถึงความได้โอกาสต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเพราะมันเป็นความ เกี่ยวข้องกับกำลังดวงดาวนะคะเมื่ออยู่ดีๆกำลังสูงขึ้นมาก็มีเหตุให้เกิดการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ขึ้นนะคะก็เกิดความคืบหน้าในเชิงการคบหาความรักนะเนื่องจากเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตานีก็คือเรื่องคู่ครองนะคะการได้ร่วมทุนการมี partner หรือการเซ็นสัญญาบางอย่างที่มีความมั่นคงและเป็นเงินจำนวนมากก็เกิดขึ้นได้เช่นกันดังนั้นดวงชะตาของชาวมิถุนถือว่าหากเราโฟกัสเรื่องการงานนะคะเรื่องผู้อุปถัมภ์ก็จะดีขึ้นตามกำลังดวงดาวคือดาวพฤหัสในช่วงหลังพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะสำหรับในช่วง 4-5 เดือนแรกของปีนะถือว่าเป็นจุดทบทวนนะคะบางอย่างเป็นความสามารถดั้งเดิมของชาวมิถุนที่ต้องงัดออกมาทำมาหากินการงานจะมีลักษณะทำไปแก้ไปนะคะหรือเราต้องเข้าสู่สภาวะการถอยบางอย่างนะเพื่อรักษาทุนส่วนใหญ่ไว้นะคะหรือแม้แต่เรื่องของการ ได้ผู้เกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะแต่มักเป็นเชิงระยะสั้นนะเรียกว่าเวลาลำบากหรือเข้าตาจนจริงๆก็มักมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะดาวพฤหัสที่ทับลัคนาชาวมิถุนนำมาซึ่งเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับความหมายดาวพฤหัสนะคะก็คือยังอยู่ในแวดวงการให้ความรู้นะคะบางท่านจะทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรนะซึ่งมันก็จะมีกำลังอ่อนตามดวงดาวแล้วก็ไปเข้มแข็งอีกครั้งในช่วงพฤษภาเช่นเดียวกันสำหรับอีกองค์ประกอบหนึ่งนะคะดาวเสาร์โคจรเปลี่ยนภพเรือนนะคะในช่วงกุมภาพันธ์เข้าสู่เรื่องงานดังนั้นดาวเสาร์ก็เป็นดาวเหนื่อยๆดาวเครียดๆนะคะไปเข้าสู่เรือนการงานนะทำให้ชาวมิถุนมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนการงานได้นะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายอาชีพนะคะเปลี่ยนงานการต่างๆหรือแม้แต่การปรับตัวเชิงการงานการค้าที่ เราจะต้องวิวัฒนาการไปนะเรียกว่าอะไรแบบเก่าแบบเดิมก็มีแนวโน้มจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่โดยรอบนะคะบางครั้งเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนผู้บริหารนะคะหรือว่าสิ่งที่มีอำนาจเหนือเราเกิดความเปลี่ยนแปลงทำให้กระทบถึงอาชีพการงานของชาวมิถุนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนถึงดำเนินคืบหน้าไปได้บางท่านอาจผันตัวนะคะเปลี่ยนบทบาทหรือแม้แต่การได้ทำสิ่งที่ไม่เคยนึกคิดมาก่อนนะในช่วงปี69โดยดาวเสาร์อยู่ในเรือนการงานยาวนานเป็นหลักปีนะคะมาพร้อมกับภาระแบกรับความเหน็ดเหนื่อยความจริงจังนะคะและดาวเสาร์ก็ให้ผลลัพธ์เป็นเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวมิถุนเมื่อได้รับการฝึกฝนจากความหมายของดาวเสาร์นั่นเองเกิดการปรับเปลี่ยนสถานะทางการเงินชีวิตประจำวันนะคะจากเรื่องโชคดีได้นะโดยดาวเสาร์ก็หมายถึงเรื่องราว การได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะเรื่องส่วนไร่นามรดกนะหรือแม้แต่เรื่องราวการย้ายถิ่นฐานต่างๆนะเนื่องจากดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนพันธุนะคะก็เป็นได้กับความเปลี่ยนแปลงเชิงสินทรัพย์นะคะแล้วก็ได้ประโยชน์จากเรื่องมรณะนะก็คือการปรับเปลี่ยนหมดอายุหมดสัญญานะคะการเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบตัวอะไรที่ไปต่อไม่ได้ก็มีอันจบลงในระยะนี้แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะสำหรับองค์ประกอบสุดท้ายของชาวมิถุนก็คือดาวราหูเจ้าเรือนสุภะนะคะเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นราหูเป็นเรื่องความก้าวหน้าชาวมิถุนจึงมีความโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะบางท่านการจบวาระทางการงานบางอย่างก็นำไปสู่เรื่องของการเกี่ยวข้องกับเรื่องเชิงทางไกลมากขึ้นชีวิตไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลนะคะหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ในอีกรูปแบบหนึ่งเข้ามาเกื้อหนุนอุปถัมภ์เป็นปีที่ความสนใจของชาวมิถุนนะคะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของความก้าวหน้าบางท่านเริ่มลงทุนระยะสั้นระยะยาวนะคะรวมไปถึงการสนใจเรื่องการต่อยอดเชิงการเงินการเก็บออมหรือการวางแผนอนาคตเพราะว่าดาวราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงปลายปีนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะมีดาวมฤตยูประจำอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะมักจะกระตุ้นเรื่องราวคู่แข่งอุปสรรคนะคะทำสิ่งใดก็มักจะมีตัวเปรียบเทียบนะใครทำงานก็มักจะมีเรื่องของการประเมินผลลงคะแนนนะไปประมูลอะไรก็มักจะมีคู่แข่งที่แดงเดือดด้วยนะชีวิตของชาวมิถุนถือว่าคู่แข่งที่มองไม่เห็นนะคะสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในมุมมืดก็ถือว่าเป็นอิทธิพลจากดาวมฤตยูดังนั้นเรื่องการงานการใช้ชีวิตก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุปสรรคจากคนเหล่านี้นะคะกระตุ้นเรื่องราวคาดไม่ถึงนะเนื่องจากภพเรือนที่ดาวมฤตยูไปอยู่นะคะก็คือเรื่องสิ่งที่เราไม่ได้วางแผนไว้ดังนั้นชีวิตอาจจะมีเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าปะปนอยู่นะคะโชคลาภบางอย่างมารวดเร็วคาดไม่ถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางครั้งยิ่งใหญ่นะคะหรือเกิดจุดก้าวกระโดดก็ได้นะเรียกว่าชีวิตของชาวมิถุนในปี69มีหลายรสชาตินะคะสำหรับตัวตนและสุขภาพนะคะดาวพฤหัสทับลัคนานะแต่มีการโคจรที่ไม่ปกตินะคะจะส่งผลกับเรื่องความรู้สึกนึกคิดนะบางครั้งเราจะรู้สึกท้อแท้ง่ายนะคะชีวิตหมกมุ่นอยู่กับความสำเร็จเก่าๆในอดีตนะหรือแม้แต่เรื่องของการเรียนรู้ปรับตัวต้องใช้เวลานะเพราะว่าดาวพฤหัสเมื่อเขาถอยหลังจะทำให้การเรียนรู้สมาธิจดจ่อลดลงตามกำลังดวงดาวนะคะ ดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศทำให้สุขภาพร่างกายต้องระวังโรคภัยแบบซ่อนเร้นนะคะใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพใช้ชีวิตด้วยความสุดโต่งนะคะต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพตนเองในปี69ด้วยก็ขออวยพรให้ชาวมิถุนนะคะในปี69นะหลายสิ่งที่เข้ามาทดสอบนะคะการเปลี่ยนแปลงที่มาเยือนก็ขอให้เป็นเรื่องราวเชิงบวกบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้จริงๆนะคะก็ฝืนไม่ได้นะก็ทำให้เราได้พบเจอสิ่งใหม่หรือความหวังใหม่ๆที่กำลังรออยู่ด้วยนะคะขอให้โชคดีทุกท่านกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ